สวัสดีครับ คลิปนี้แม่โขงออนทัวร์สิพาไปเที่ยวตลาดหัวขัวซึ่งเป็นตลาดแลงที่นครหลวงเวียงจันทน์ตลาดนี้ใหญ่ของขายหลายครับ ผมเหมาสามล้อเครื่องให้เพิ่นพาขี่ชมเมืองประตูไซซึ่งเป็นแลนด์มาร์คกลางใจตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ครับ คลิปนี้นี่ผมถ่ายในช่วงปี 2019 ช่วงที่ไปเที่ยวงานบุญธาตุหลวง คลิปนี้ YouTube ช่องบ่าวเต๋อลอซอแซบเดินทางมาเที่ยวบุญธาตุหลวงกับแม่โขงออนทัวร์ครับพี่น้องซิมเมนูเด็ดครับข้าวจี่ทาปลาแดกสุดยอดอาหารแซ่บที่ตลาดหัวขัวครับ
โอ้ปลาไหม นี่ครับ หอยจูบปลาดุกครับนี่หลายขนาดนี้ บรรยากาศยามแลงแนวกินแนวแซ่บของพี่น้องชาวนครหลวงเวียงจันทน์ ปลาอีตู้ปลาปาก โอ้ปลาเสื่อมปลาหลาดนี่ แนวกินแนวแซ่บครับปลาข้อปลาดุก ปลาดุกหน้ามันวะ โอ้ครับ โอ้ครับ หน่อไม้ครับ บรรยากาศข้างในของตลาดนะนี่ มีหน่อไม้มีผักท้องถิ่นครับมะเขือพวงนะ โอ้ครับหน่อไม้ครับอันนี้ หน่อไม้หอยจูบหอยโข่งนี่หอยโข่งครับหอยต้มเนาะเอ้ยเนาะนี่เนาะ หอยต้ม ครับผักท้องถิ่นครับผักตำลิงผักกูดแล้วก็มีทั้ง บักกะถินครับนี่ บรรยากาศยามแลงที่ตลาดหัวขัวนครหลวงเวียงจันทน์เลยนี่ อันนี้คือกระเทียมครับนี่ กระเทียมสดครับอันนี้ กระเทียม ผักด่างขมอันนี้นี่ โอ้คนนะ ผักขายหน่อไม้ครับ มีหน่อไม้สดหน่อไม้ต้มก็มีครับนี่ หน่อไม้ครับ แม่ค้าขายยังไงนี่10,000 กีบเนาะอันนี้ต้มแล้วป่ะ เอาไปจับเจียวเดียวป่ะนี่ เดี๋ยวเลยเนาะเอาอันหนึ่ง กินหน่อไม้ไปจะแซ่บป่ะนะนี่ นี่ครับซื้อหน่อไม้ไปกับเจียวมาเลี้ยงเจียวกะปินะ โอ้ครับครับตั๊กแตนก็มีไหม นี่ครับ ตั๊กแตนคอเคียนแมงมันแมงจิโร่แมงจีซ้อนครับขายน้ำเดียวด้วยนี่
จานละ20
จาน3,000 กีบเนาะเครื่องซ้อนนี่เนาะมีแมงละงำมีแมงตับเต่าเนาะหมากเรียบไหมหน่อหวายครับนี่ หวายเผาแล้ว โอ้ แม่ค้าอันนี้มันยังแม่ค้านี่
เครื่องแกงหน่อไม้
ขายชุดเท่าไหร่ฮะ
10,000 กีบ
เอาชุดหนึ่งมะ เอาชุดหนึ่ง เครื่องแกงหน่อไม้มีมักอื้อมักบวบเฮ็ดแล้วก็มักเพชรนี่ครับแล้วก็มียานาง ผักสะเงงครับเป็นขายชุดละ4,000 กีบนี่ ซื้อไปแกงหน่อไม้มาเลี้ยงนะนี่ แนวกินแนวแซ่บของพี่น้องชาวเวียงจันทน์ได้นี่บ่าวเต้ย ได้หน่อไม้ไปแกงกินเลี้ยงนี่เอาไปให้สาวโรงแรมแกงให้กินนะ
เออ ได้การได้การได้การ
อันนี้คือสาคูเนาะ นี่ครับสาคูต้มอันนี้ฮะ
มันบ่
สาคูต้มกินได้เลยนะ โอ้นี่เราหวายเนาะ หวายเผาครับอันนี้ โอ้นะครับบรรยากาศตลาดเนี่ยขนาดผมทางในนะ
กว้างเนาะ
กุ้งทะเลนี่ กุ้งสด โอ้ครับ เครื่องแกงหน่อไม้หลายนะครับนี่ พริกขาวพริกนางฟ้าแล้วก็มีพวกเครื่องแกงหน่อไม้ผักหวานมักเพชรครับ บรรยากาศยามแลงที่ตลาดหัวขัว นครหลวงเวียงจันทน์ครับตลาดใหญ่ขนาดเป็นน้องเอ้ย หน่อไม้ต้มหน่อไม้สดนี่ สังเกตเบื้องตลาดหัวขัวครับหน่อไม้หลายขนาดครับนี่ สังเกตเบื้องที่ตลาดครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกหน่อไม้หลายครับ หน่อไม้ผักสดหลายครับนี่ โอ้ อันนี้ผักกาดเนาะนี่เนาะ ผักกาดซ้อมบรรยากาศยามแลงครับโซนขายปลาน้ำโขงครับนี่ ปลาย้อนปลาเนื้ออ่อนปลาหน้าหนูครับ โอ้ปลาครับ ปลาครึ่งนี่ เพียงแล้วปลาหลายขนาดไหมนี่ ปลาบึกปลาครึ่งเนาะ อันนี้คือปลายังปลาเอิญบ่นี่ครับอันนี้คือปลาเอิญตัวใหญ่เนาะ โอ้ครับบรรยากาศครับร้านขายปลานะนี่ มีปลาครึ่งมีปลาบึกปลาเอิญครับนี่ร้านนี้นะปลาจูกปลาเพี้ยครับร้านนี้ นี่ครับปลาครึ่งหรือว่าปลาคดคังครับนี่ โอ้ปลาเป็นกองใช่ไหมร้านขนาดนี้ ร้านขายปลาน้ำโขงนะนี่มีปลาครึ่งปลาเอิญ ปลามักบานปลาเพี้ยครับแล้วก็มีปลาตองใหญ่ครับนี่ ปลาตองกลายกำลังขูดเนื้ออยู่นี่ไปเฮ็ดลาบแล้วนี่ลาบเพี้ยนะนี่
แรง
เป็นปลานางใหญ่ก็มีครับนี่ ปลามักบานปลาจูกนะนี่ ปลาน้ำโขงพี่น้องเอ้ย
ยูทูบเบอร์ครับนี่
ปลาปลาใหญ่ปลากด
อันนี้ยูทูบเบอร์
ปลาลาด นี่ปลากดนี่
ใช่ปรากฏว่า
ปลากดปลาปีไก่
เออนี่ว่าปลาปีไก่นี่
ปลาปีไก่
เอาไปยังไงกินยังแซ่บเป็นผู้
ไปก้อยกินเลย
ก้อยเลยบ่นี่
แม่
โอ้เอาปลา
เอาไปทอด
เออ
กรอบกรอบใส่แป้งนิดหน่อยแซ่บเลย
อืม
อันนี้ไปแกงอ่อมแซ่บนี่กับผัดเผ็ดนี่
อันนี้ได้
แม่นแล้ว
ปลาลาดนี่บ่
ปลาลาดหรือว่าปลากระทิงแม่นบ่
อืม
บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับร้านขายปลาน้ำโขงที่ตลาดหัวขัวนครหลวงเวียงจันทน์ครับ ปลาน้ำโขงหลายขนาดเว้ย คุณนะ อันนี้คือห้านขายซีนทอดแล้วก็มีพวกแกงขี้เหล็กครับนี่ โอ้สบายดีไหมคะขายอย่างเนาะ ขายแนวกินเนาะอันนี้คือยังนี่
ส้มผัก
อ้อมบอลเนาะอ้อมต้นบอลนะบ่ โอ้อันนี้คือ
อ้อมแย่
ฮะ
นอแย่อ้อมนอแย่
อ้อมนอแย่เนาะใส่อั่วเดี๋ยวหอมขนาดครับนี่ ปลาทูเข่งครับ อันนี้คือร้านขายปลาหมึกแห้งครับอันนี้ โอ้ มะแตงมะเขือมะเพ็ด ผักหอมป้อมครับร้านนี้ โอ้ร้านขายปลานางครับ ปลานางโอ้นกก็มีแม่นี่ มีนกมีปลานางน้อยครับอันนี้ ข้างหน้าครับร้านขายปลาครับนี่ ขายปลาสำเร็จฟรีครับร้านนี้ ปลาโจกปลาเพี้ยปลาปากครับร้านนี้นะ ปลาแห้งแดดเดียวครับผักเพลวนี่ มีผักเพลวผักอีตู้ครับ มันผักกาดขาวนี่ อันนี้คือห้านขายปลาเค็งปลาดุกครับปลา ในนาเข้านะนี่ ครับปลาเค็งครับนี่ ปลาเค็งปลาบู มะกอกก็มีครับนี่ มะกอกใบอีเลิศปลาขาวกุ้งฝอยครับร้านนี้ อันนี้คือปลาครับของนี่ ตัวขาวขนาดไหม ปลาขับของ
เมื่อกี้ท่าปลาแดก
ข้าวจี่ท่าปลาแดก
แม่น
น้องครับอันนี้คือข้าวจี่ท่าปลาแดกและลายมะละพันครับ
เนี่ย ตายแล้วพี่เจไหนลองกินดูดิลองกินดูดิ
รสชาติจะบอกว่า จี้ปลาแดกใช้เข้ากับแม่น
เออ
มันมีแต่ปลาแดกนะ พี่น้องครับรสชาตินี่ปลาแดกนี่จัดมาก
แดก
แล้วก็พริกพร้อมนะ
เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งหอม หอมปลาแดกเนาะพูดเนาะ
<laughs> ข้าวจี่ท่าปลาแดกไปน้องเลย
ทั้งเผ็ดทั้งหอมครับ
แดกตวง
เออปลาแดกตวง